สวัสดีสวัสดีคุณผู้ดูผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับ เรามาอยู่กันในช่อง Bigkukkuk กันอีกเช่นเคยนะ ก็วันนี้เราก็จะมาอุ่นเครื่องกันนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ collabo เข้าแล้วนะ ซึ่งทุกคนก็จะรู้กันอยู่แล้วนะ หลังจาก เฉลยวันนี้ที่กำลังจะมานะ ก็เรามาดูอัปเดตกันดีกว่านะ นี่ประกาศซ่อมบำรุงฐานทัพวันที่ 31 4 ตี 4ถึง 10 โมงนะ เราก็จะได้สุ่ม 10 โมงนะ หวังว่าเขาจะไม่เลื่อนนะครับ ก็ หน้าทีมนี่ผมก็ตั้งเป็น มหาจอมเวท หลายๆท่านไว้นะแบบอันนี้ก็น่าจะใช้เวทนะ เพราะว่าแบบเวทมังกรอะไรเงี้ย เนี่ยแต่ผมชอบตัวนี้สุดเลย โอร็อกซี่นะ เพิ่งรู้ว่า นอกจากใน RV แล้วใน <laughs> line Rangers ก็มีล็อกซี่ด้วยนะ <laughs> โอเค อันนี้เป็น โอเค ในคอมแมนเซอร์ เวทลม ชุบๆเราก็จะมารับอันนี้ก่อนเลยนะ ดาวกระจายลีโอนาเราก็ได้วันนี้นะครับ เพราะว่าเรา login เป็นปกติ ที่มันจะมี คนอื่นก็จะมี bug นะ ที่แบบ login ได้2วันอะไรอย่างนั้น แต่เราตกกะปินะครับ ชุบๆเราจะอัพกันเลยดีกว่านะ รู้ว่าจะเสียหายเยอะไหม ผมเตรียมของไว้อัพปะเนี่ย วันนี้จะหมดเยอะไปนะ โอเค ไม่เป็นไร เรา รวยเกียร์นะครับ ชึบๆยัดอันนี้ไปเลยละกันไม่น่าได้ใช้ 61 62 46เอา46ไป นี่อะไรเนี่ย53ก็ สำหรับคนที่รอคอย collabo พรุ่งนี้นะ ก็ขอให้สุ่มได้กันทุกคนนะครับ เพราะว่าผมเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งเลยว่า อะไรที่มันมาเป็นจอมเวทเนี่ย มันมักจะโหดนะ เดี๋ยวเรามาย้อนรอยดูกันเลยดีกว่านะ สมุดสะสมนะ <coughs> ขออภัยนะครับ ชุบๆจอมเวท ไม่นับไอ้นี่แล้วกัน <laughs> ก็ จอมเวทอยู่ใส่เนาะอ๋อจริงแหละ นี่ <laughs> <laughs> นี่จอมเวทเนี่ยเขาจะมักจะมาเป็นโหดๆนะครับ ก็อันนี้ก็เวทมนต์ทั้งตี้แหละนะเราก็จะไม่นับแล้วกัน มีอะไรใช้เวทมนต์อีกนะนี่ เวทมนต์น้ำแข็ง ก็มันจะยืนพื้นที่โหดนะครับ <laughs> ก็รอลุ้นกันนะ ผมหวังว่ามันจะมี skill ที่ดีมานะครับ แล้วก็ความสามารถ hyper ที่โหดนะ หวังว่านะครับ ชึบ นี่แต่ผมชอบที่สุดเลยก็คือตัวนี้นะ นี่ตอนนั้นสุ่มไม่ได้เสียดายมากๆเลยไม่งั้นตอนนี้คงยังติดทีมอยู่นะ โอเค เราจะมาหาตัวใส่ให้ เราจะมาหาตัวใส่ดาวกระจายให้น้องดีกว่านะ ชึบ ดาวกระจายหายอ๋อเจอละ สำหรับผมก็คงจะใส่ให้กับ ผมมีตัวที่แบบรอใส่อยู่แล้วนะ ไม่รู้ว่าไปไหนแล้ว ไอ้นี่ ไม่อยากใช้อันนี้แป๊บหนึ่ง แล้วก็ถอดได้แล้วนะครับแล้วก็ใส่ดาวกระจายให้น้องไปเลยละกันนะ ก็สวยสดงดงามเลยนะ เลือด35 ล้านงั้นหรือ ตั้ง skill ไปแล้วอันนี้ก็ต้องเป็นพลังชีวิตสินะ สลับ option ได้ความมึนงง คือ ไอ้ค่านี้เราสามารถรีหา ให้มันเข้ากับตัวเราได้นะครับซึ่ง ถ้าแบบช่องกลางใส่รองเท้าใช่ไหมแล้วก็รีหาเป็นพลังชีวิตอะไรอย่างนั้น ถ้าเอ้ยเจอแล้ว ถ้าต้องการแบบลด cooldown ranger เราก็สามารถรีหาได้นะครับ ชึบ390ก็ไม่ได้แย่นะ โหสุดยอด น้องบา13นะ ก็ใส่เกียร์กบครบเซตเลยดีไหมไม่ <laughs> ก็โหดแล้วนะ นี่ ผมอยาก เนื่องจาก มหาจอมเวทกำลังจะมานะแล้วก็จะเอา นอน ไปเล่นด่านไหนดี นี่ ชิบทีมหนึ่งนะ แล้วก็จะมาเล่นเรียงตัวกันเลยนะครับว่า ชิบไม่เอาริมูรูเลยกัน ไม่ชอบเนื้อ นี่ร็อกซี่น้องน่ารักมาก ชิบโอ้โหไม่มีวาร์ปหน้าป้อมนะ นี่เรียกสายฟ้าลงมา โอ้โหโคตรจะที่ โคตรจะน่ารัก โอ้โหอาดัมส่งมาช่วย ไม่นะ นี่สายฟ้า น้องล็อกซี่ก็จะน่ารักมากเลยนะครับรอผมปั้น hyper แล้วก็จะมี content หนึ่งนะ ที่ ผมสามารถทำได้นะชิวๆ เราไป PVP กันดีกว่าไหม โยนออกให้หมด เลยแล้วกันนะ อันนี้ผมก็มาอัดแบบเช้ามากๆเลยนะแบบเสียงก็แบบเบลอ แบบมันเช้าเกินไปนะโห คนเราแพ้เต็มเลย ดูหน่อยแล้วกัน เขามาแพ้กันเพราะอะไรนะ เขาไม่ได้มาแจกแต้มให้ผมนะเขาก็เรียกตัวปกตินะครับ อาม่า ฝั่งผม ไม่ค่อยใส่หลบ skill นะก็เลยแบบโดน skill ง่ายนะแต่มันจะโดนแล้วไม่ตายนะก็เลยแบบยอมรับได้อยู่ โดนหยุดเวลาไปแล้ว3ตัวงั้นเหรอ มีเพิ่มแร่ติดมานิดนึง ไอซานต้าผมออกมาเป็นฝูงเลยนะเขาน่าจะแพ้เพราะเหตุผลนี้นะ แล้วก็หมากรุกเขาน่าจะกันให้ไม่ได้นะครับเพราะว่าทีมผมมีชินจังนะ ชินจัง skill มันถึงหมากรุกนะแล้วหมากรุกก็จะตุยนะ ไอ้ทีมผมสร้างกลุ่มได้เป็นฝูงเลย เขาฆ่าผมไม่ได้เขาโดนตัวหนืดนะแล้วก็โดนหยุดเวลาด้วย นี่ตัวอะไรมันตีป้อม น่าจะน้องบาวนะ นี่เขาติดกวางเรนเดียร์ด้วยนะ <laughs> ตัวมันปวดจริงๆนะมันคือคนที่สล็อตบินได้นะครับบาวซานต้า <laughs> ก็ชนะไปแบบใสๆนะ โอ้กดออกไม่ทัน ชึบชึบผมจะดูเกียร์เขาหน่อยนะ โอเค เกียร์เขายังกำๆอยู่นะเอาไปดูหนูแฮมสเตอร์จริงๆคนนี้โหดนะครับผมเคยเจออยู่ผมไม่กล้าสู้กับเขานะ โอ้เขาพกหมากรุกมาอีกแล้วนะ โอ้โหเจมม่วง โอ้ เจมม่วงเขาทำเกมดีนะ แล้วก็มีหนอนแสง มาใบ้ด้วยนะแล้วก็บาล็อกนะโอ้โหเจมม่วง มันเกินปุยมุย แล้วทำไมเขาดันผมไม่ได้เนี่ยอนูบิส อนูบิสน้องยังยืนถึกอยู่นะ ทุกคนไม่ต้องสนใจ meta ตำนานนะครับที่เขาเอาอนูบิสออกนะในเมื่อ week ก่อนนะแต่ในลีกลูกเจี๊ยบอย่างเรานี่มันก็ยังใช้โหดนะครับ เราไม่ต้องไปตาม meta ตำนานมากนะเพราะว่าเขาตัวเยอะนะครับแล้วเขาก็แก้ทางกันไปแก้ทางกันมานะ สำหรับ ลีกล่างๆที่ไม่ค่อยมีตัวใช้มีอะไรก็จะใช้ไปเถอะนะครับ <laughs> อนูบิสซึ่งถือเป็น tier SS เลยนะสำหรับ ถ้าไม่นับ อะไรอย่างนั้นนะโอเค อู้ มันสูสีอยู่นะเนี่ย ขนาดทีมเราโดน ป่วนขนาดนั้นนะก็ยังไหวอยู่นะ รีไว โอเคแต่เอมิเลียยืนถึกมากเลยนะ แล้วก็ดันได้แล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่รับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้ด้วยนะครับสำหรับโคโลโบเดือนหน้าก็ขอให้เปิดได้กันทุกคนเลยนะสวัสดีครับบ๊ายบาย